หมู่บ้านที่เคยสงบสุขมาเนิ่นนานตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเขมรที่เป็นผืนป่าปกคลุมพื้นที่ทั้งสองฝั่งแผ่นดินชาวบ้านหากินกันโดยการหาของป่าและล่าสัตว์เป็นอาชีพหลักไม่เคยมีเรื่องร้ายๆน่ากลัวอะไรเกิดขึ้นมาเนิ่นนานจนเมื่อต้นปีที่ผ่านมามีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าได้ช่วยเหลือพรานเฒ่าเขมรผู้หนึ่งเอาไว้ทราบว่าเข้าป่ามาหาล่าสัตว์เมื่อหลายวันก่อนแต่กลับพลัดหลงอยู่ในป่าอยู่หลายวันหาทางกลับเข้าหมู่บ้านของตนเองทางฝั่งเขมรไม่ได้จนดูสภาพผอมโซเหมือนไม่ได้กินอาหารมาหลายวันผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้นจึงให้พรานเฒ่าเขมรเข้าไปพักอยู่ที่ศาลากลางหมู่บ้านซึ่งปกติจะเป็นสถานที่ที่เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้ข่าวคราวอะไรจากทางการก็จะมาเล่ากระจายข่าวให้กับชาวบ้านได้ฟังกันที่นี่เพราะแม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านแต่ก็ปลูกเรือนชานกันอยู่กระจัดกระจายห่างกันอยู่มากโขถึงกิโลเลยก็มีเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านที่จัดแจงข้าวปลาอาหารมาดูแลพรานเฒ่าเขมรผ่านไปหลายวันจนเห็นว่าพรานเฒ่าเขมรนั้นแข็งแรงดีแล้วจึงได้ไหว้วานพรานที่อยู่ในหมู่บ้านที่จะเข้าไปล่าสัตว์ช่วยพาพรานเฒ่าเขมรผู้นั้นข้ามกลับไปที่ฝั่งเขมรหลังจากนั้นคงจะหาทางกลับเข้าหมู่บ้านของตนเองได้ในที่สุดจนเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันพรานที่พาพรานเฒ่าเขมรไปส่งก็ไม่ได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยสร้างความเป็นห่วงเป็นใยให้กับลูกเมียและญาติพี่น้องเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วก็มีพรานในหมู่บ้านที่เข้าไปหาล่าสัตว์เจอร่างของพรานคนนั้นนอนตายอยู่กลางป่าในสภาพที่มีเนื้อหนังติดอยู่กับร่างไม่มากนักกับเศษเสื้อผ้าปืนและก็ย่ามที่จำได้ดูจากสภาพก็คงจะถูกเสือฆ่าตายและกัดกินเนื้อหนังเป็นอาหารไม่มีใครนึกถึงพรานเฒ่าเขมรว่ารอดตายหรือกลับเข้าหมู่บ้านของตนเองได้หรือไม่ หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปเพียงไม่กี่วันก็เริ่มมีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าถูกฆ่าตายในสภาพเดียวกันอีกสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่หาของป่าเป็นอย่างมากเพราะว่าไม่เคยมีเสือเข้ามาอาละวาดในป่าแถบนั้นมาเนิ่นนานแม้แต่พรานที่เข้าไปหานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าก็ไม่เคยพบเจอกับเสือมาก่อนหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นมาถึง2 ครั้งทำให้ชาวบ้านต่างก็พากันหยุดเข้าไปหาของป่าคงจะมีแต่พรานเท่านั้นที่ยังคงพากันเข้าป่าหาล่าสัตว์อยู่แต่ทุกครั้งจะเข้าป่าไปด้วยกัน2หรือไม่ก็3 คนเพื่อความปลอดภัยและตามหาร่องรอยเท้าของเสือนั่นไปด้วยแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอยเท้าของมันแต่อย่างใดเป็นที่แปลกใจว่า2 ครั้งที่เกิดเหตุก็หาร่องรอยเท้าของมันไม่พบเจอว่าไปทิศทางไหนแน่เท่าที่เห็นก็มีแต่รอยเท้าของคนซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นรอยเท้าของเหยื่อหรือไม่ก็รอยเท้าของชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่ากันแน่จนท้ายที่สุดแล้วก็ได้รู้แน่ชัดว่ามันเกิดจากอะไร เมื่อพรานสองคนเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ด้วยกัน เจอเข้ากับพรานเฒ่าเขมรที่พรานคนที่ถูกฆ่าตายคนแรกนั้นไปส่งไม่รู้ว่าพรานเฒ่าเขมรผู้นั้นทำไมถึงได้ย้อนกลับมาในป่าอีกไม่รู้หรืออย่างไรว่ามีเสือออกมาอาละวาดฆ่าคนตายไปแล้วพรานสองคนที่อยู่บนนั่งห้างจึงได้ร้องตะโกนเรียกพรานเฒ่าเขมรให้รีบออกไปจากป่าเสียก่อนที่เสือจะมาพบเจอซะก่อนพรานเฒ่าเขมรที่ท่าทางไม่ต่างอะไรกับพรานทั่วไปผิดกันแต่เพียงแค่อาวุธที่ใช้ที่ยังคงใช้หน้าไม้เก่าๆไม่รู้ว่ายิงได้หรือไม่ทำท่าทางเงอะเงอะเงินเงินไม่รู้ว่าจะไปทิศไหนทางไหนแน่สุดท้ายแล้วพรานสองคนจึงได้รีบบอกให้ปีนขึ้นมาอยู่บนนั่งห้างซะก่อนพรานเฒ่าเขมรเมื่อได้ยินก็รีบตรงดิ่งมาใต้ต้นไม้ที่พรานสองคนนั่งห้างอยู่ แม้ว่าจะเห็นว่าแก่เฒ่ามากแล้วก็ตามแต่กลับปีนป่ายต้นไม้ขึ้นมาได้อย่างคล่องแคล่วเมื่อขึ้นมาถึงด้านบนนั่งห้างไม่ทันได้พูดได้จาอะไรกันธาตุแท้ของพรานเฒ่าเขมรก็เริ่มปรากฏตัวดวงตาที่ตอนแรกนั้นดูเหมือนคนปกติทั่วๆไปจู่ๆมันก็ได้กลายเป็นสีเหลืองอำพันพร้อมกับเขี้ยวยาวขาวงงงอกออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างหนึ่งในพรานที่อยู่บนนั่งห้างตกเป็นเหยื่อคมเขี้ยวของพรานเฒ่าเขมรไปในทันทีอีกคนตกใจกระโจนหนีลงไปด้านล่างได้ทันโชคดีที่แข้งขาไม่หักแถมมีปืนกับย่ามติดตัวมาด้วยจึงได้คว้าปืนยิงสวนขึ้นไปบนนั่งห้างกระสุนพุ่งเข้าที่ร่างของพรานเฒ่าเขมรอย่างจังแต่กลับไม่สามารถทำอะไรพรานเฒ่าเขมรนั่นได้แถมร่างของมันก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรตัวใหญ่แต่ว่าผายผอมแทบจะเหลือแต่โครงกระดูกพรานที่รอดตายตั้งสติได้ก็รีบโกยอ้าวออกไปจากที่นั่นทันทีเหมือนรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะนั่นมันคือเสือสมิงชัดๆข่าวเสือสมิงกินคนเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านไม่มีแม้แต่พรานหรือชาวบ้านที่กล้าไปเอาร่างของพรานที่ตกเป็นเหยื่อออกมาจนผ่านไปเป็นเดือนก็ไม่มีพรานหรือชาวบ้านกล้าเข้าไปหากินในป่าอีกทำให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเริ่มลำบากยากเข็ญมากยิ่งขึ้นเพราะชาวบ้านหากินกันโดยการหาของป่าและล่าสัตว์เป็นหลักนั่นเองจนเมื่อวันหนึ่งได้มีแม่ชีปะขาวผู้หนึ่งเข้าไปปรากฏบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านก็ได้ชาวบ้านที่ไม่ได้พบเจอกับพระสงฆ์หรือทำบุญกันมาเนิ่นนานนำเอาข้าวปลาอาหารมาถวายให้และก็ได้เล่าความเป็นมาของความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ได้ประสบพบเจอกันมาให้กับแม่ชีปะขาวได้ฟังจนหมดสิ้นแต่ไม่ได้มุ่งหวังว่าแม่ชีปะขาวท่านจะช่วยเหลืออะไรได้เมื่อแม่ชีปะขาวท่านได้รับฟังแล้วก็นิ่งๆเฉยๆไม่ได้ว่ากระไรแม่ชีปะขาวท่านปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในหมู่บ้านและสั่งสอนชาวบ้านได้3 วันก็เก็บอัฐสัมภาระธุดงค์หายไปตอนไหนไม่มีใครรู้ชาวบ้านก็คิดว่าท่านคงได้ยินเรื่องเสือสมิงแล้วคงเกิดอาการกลัวจนหนีไปหาที่บำเพ็ญเพียรแห่งใหม่แล้วกระมังก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอีกคงใช้ชีวิตกันปกติเรื่อยมา หาขุดเผือกขุดมันกินตามชายป่าพอได้ประทังชีวิตส่วนแม่ชีปะขาวท่านเดินดิ่งเข้าป่าไปในเขตป่าลึกติดชายแดนเขมรตามที่ได้ยินมาจากชาวบ้านว่ามีพรานเฒ่าเขมรเสือสมิงหากินอยู่ เมื่อเข้าไปถึงกลางป่าก็ปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่สนใจสิ่งรอบข้างโดยที่มีพรานเฒ่าเขมรซึ่งอดอยากหิวโซมาร่วมเดือนไม่มีเรี่ยวแรงที่จะสามารถล่าสัตว์มากินเป็นอาหารได้แล้วเดินลับๆล่อๆวนไปวนมาโดยความไม่แน่ใจเพราะในชีวิตไม่เคยพบเจอกับพระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่านักบวชเลยทั้งชีวิตหมกมุ่นอยู่แต่กับอวิชชาและสร้างความเดือดร้อนจนถูกคนเขมรซึ่งมีวิชาอาคมด้วยกันตามล่าจนต้องหนีมาอยู่ในป่ากลายเป็นเสือสมิงแรกๆก็สามารถล่าสัตว์มากินเป็นอาหารได้แต่เมื่อแก่เฒ่าจนหมดเรี่ยวแรงก็ยิ่งอดอยากเลยต้องหาฆ่าคนมากินเป็นอาหารแทนมันกินชาวบ้านเขมรพวกเดียวกันมาหลายคนจนถูกตามล่าอย่างหนักหนีข้ามมายังฝั่งไทยและครั้งนี้มันก็กะว่าจะล่าและจับกินแม่ชีปะขาวไปเป็นอาหารของมันให้ได้ก่อนที่แม่ชีปะขาวจะปักกลดนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาท่านได้หว่านอาคมเอาไว้รอบๆกลดเรียบร้อยแล้วเมื่อเฒ่าเขมรเสือสมิงแน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติก็เดินดิ่งเข้ามาที่กลดของแม่ชีปะขาวโดยไม่หวั่นเกรงอะไรมันเข้าใจว่าคงจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาที่ใส่ชุดสีขาวแต่ทำไมถึงได้เข้ามานั่งสงบนิ่งอยู่ในป่านั่นมันไม่เข้าใจแน่เสียงฝีเท้าย่ำใบไม้ดังกลอกแกลกกลอกแกลกไกลเข้ามาแม่ชีปะขาวท่านก็ยังคงนั่งนิ่งภาวนาเงียบจนเฒ่าเขมรเดินเข้ามาใกล้ถึงบริเวณที่แม่ชีท่านได้หว่านอาคมเอาไว้มันก็ถึงกับกระโจนพรวดถอยหลังกรูดเอามือลูบไล้ตามลำตัวและแขนขาเหมือนปวดแสบปวดร้อนคราวนี้มันคงรู้แล้วว่าแม่ชีปะขาวผู้นี้ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาอย่างที่มันเข้าใจ ด้วยความที่เฒ่าเขมรเองก็มีวิชาอาคมอยู่ไม่น้อยไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถกลายเป็นเสือสมิงไปได้ เฒ่าเขมรบริกรรมคาถาอาคมของตนเองที่ว่าเข้มขลังเป่าพรวดพรวดเข้าไปหาแม่ชีปะขาวที่นั่งนิ่งอยู่ในกลดหมายจะล้างอาคมที่แผดเผาร้อนดังเปลวไฟและเข้าไปลากเอาร่างแม่ชีปะขาวไปกินให้ได้เมื่อเฒ่าเขมรล้างอาคมของแม่ชีปะขาวไปจนหมดสิ้นแล้วตามที่มันคิดมันก็ไม่รอช้าก้มลงคลานสี่เท้าพุ่งกระโจนเข้าไปถึงกลดขาบเอาร่างของแม่ชีพุ่งกระโจนออกไปจากบริเวณนั้นทว่าออกไปได้ไม่ไกลมันก็ต้องผงะคายสิ่งที่มันคาบออกไปเมื่อครู่ทิ้งเพราะว่าสิ่งที่มันคาบออกไปนั่นไม่ใช่ร่างของแม่ชีปะขาวแต่อย่างใดหากแต่ว่ามันเป็นท่อนงิ้วซึ่งมีหนามแหลมคมอยู่รอบด้านและหนามงิ้วก็อาบไปด้วยอาคมได้ทิ่มแทงเข้าไปที่ปากของมันหลายแผลสร้างความเจ็บปวดให้กับเสือสมิงเฒ่าไม่น้อยมันหันขวับกลับมาหาแม่ชีปะขาวอีกครั้งด้วยดวงตาแดงฉานแยกเขี้ยวร้องคำรามลั่นด้วยความโมโห ก่อนจะพุ่งกระโจนกลับเข้ามาขย่ำแม่ชีปะขาวจนร่างแหลกเหลวทั้งกลดทั้งอัฐสัมภาระกระจัดกระจายไปทั่วเมื่อมันแน่ใจแล้วว่าแม่ชีปะขาวสิ้นใจมันก็ได้ลากเอาร่างที่ถูกคมเขี้ยวของมันจนเป็นแผลเวอะหวะเลือดแดงฉานออกไปจากที่นั่นเฒ่าเขมรเสือสมิงคิดว่าอาคมของตนเองนั้นเข้มขลังแล้วแต่มันกลับเทียบไม่ได้เลยกับตบะบารมีของแม่ชีปะขาวนางนี้เพราะสิ่งที่มันคิดว่าเป็นร่างของแม่ชีที่แหลกเหลวกลับกลายเป็นท่อนต้นงิ้วที่มีหนามแหลมคมอยู่รอบด้านหนาแน่นมากยิ่งขึ้นกว่าเก่าและเลือดแดงฉานที่มันคิดว่าเป็นเลือดของแม่ชีปะขาวนั้นกลับกลายเป็นเลือดของมันเองที่ไหลพรากออกมาจากปากด้วยพิษอันแหลมคมของหนามงิ้วยิ่งสร้างความเจ็บปวดแสนสาหัสให้กับเสือสมิงเฒ่าเขมรเป็นอย่างมากราวกับว่าถูกไฟอาคมเผาไหม้ปากก็ไม่ปานเลือดยิ่งไหลปากของมันก็ยิ่งบวมเจอหน้าเวทนาแม้จะอ้าปากร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดก็ยังทำไม่ได้ทุรนทุรายกระเสือกกระสนกระฟัดกระเฟียดอยู่เพียงครู่เดียวก่อนที่จะหันมามองแม่ชีปะขาว ที่นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในกลดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็หันหัววิ่งกระโจนหนีไปสุดชีวิตด้วยความหวาดกลัวเสือสมิงเฒ่าเขมรไม่ได้วิ่งกลับเข้าไปในป่าเขตเขมรเพราะหากว่ามันย้อนกลับไปก็คงจะตายเปล่าเพราะถูกตามล่าอย่างหนักมันวิ่งกระโจนหนีเข้ามาทางฝั่งไทยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มันเคยถูกชาวบ้านช่วยเหลือมาก่อนเมื่อวิ่งกระโจนหนีมาสุดชีวิตจนถึงชายป่าใกล้กับหมู่บ้านมันก็หมดเรี่ยวแรงแอบซุ่มอยู่นอกหมู่บ้านไม่กล้าที่จะเข้าไปเพราะบัดนี้ชาวบ้านได้รู้แล้วว่าเฒ่าเขมรผู้นี้เป็นเสือสมิงขณะนั้นสายตาของมันก็มองเห็นชาวบ้านขุดเผือกขุดมันอยู่ที่ชายป่ามันหมายจะฆ่าและจับกินเป็นอาหารแต่ปากของมันนั้นบวมชึงแม้จะอ้าปากหรือกินอะไรเข้าไปก็ยากลำบากและยิ่งบวมมากขึ้นจนลืมตาอ้าปากไม่ได้ ร่างที่เป็นเสือสมิงกลับคืนมาเป็นร่างของเฒ่าเขมรอีกครั้ง ใบหน้าเฒ่าเขมรบวมปูดจนจำสภาพเดิมไม่ได้ร้องลำพึนลำพันคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่ชายป่านั่นเองสุดท้ายก็หมดเรี่ยวแรงที่จะขยับตัวไปไหนได้และช่วงค่ำของวันนั้นสุดท้ายมันก็ขาดใจตายอยู่ที่ตรงป่าบริเวณนั้นเองจนวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่พากันเข้าไปขุดเผือกขุดมันอยู่ที่ชายป่าก็ไปพบเจอกับร่างของเฒ่าเขมรนอนตายอยู่อย่างน่าสมเพชแม้ใบหน้าจะจำไม่ได้แต่เสื้อผ้าการแต่งตัวนั้นจำได้จนติดตาที่บ่งบอกว่าเป็นเฒ่าเขมรเสือสมิงก็เพราะว่าผิวกายนั้นยังลายพร้อยไปด้วยลายพาดกรไม่ต่างอะไรกับเสือทั้งผู้ใหญ่และชาวบ้านต่างก็พากันมามุงดูร่างไร้วิญญาณของเฒ่าเขมรด้วยความสะใจ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันถูกใครฆ่าตาย ครบ 10 วันที่แม่ชีปะขาวท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่าลึก จึงได้ธุดงค์ออกจากป่ามาปักกลดพักที่หมู่บ้านอีกครั้ง ชาวบ้านจึงเล่าเรื่องการตายของเฒ่าเขมรให้ฟัง แม่ชีปะขาวท่านก็ฟังอย่างสงบ แต่ไม่มีความเห็นอะไร และท่านก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นฝีมือของท่านเองแต่อย่างใด วันรุ่งขึ้นหลังจากที่กินอาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายให้แล้วจนเสร็จสิ้น ท่านก็ลาชาวบ้านและออกจากหมู่บ้านธุดงค์ต่อไป มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่มีใครรู้ว่าท่านไปที่ไหน และมาจากที่ใด ท่านไม่ได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านนั้นอีกเลย และชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา ไม่มีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านนั้นอีก กลายเป็นหมู่บ้านที่ถือศีลภาวนาตามหลักธรรมคำสอนที่แม่ชีปะขาวท่านได้สอนเอาไว้สืบต่อมา